ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงโรโตรัวแล้วนะคะ สถานที่พักผ่อนนะคะ เป็นสถานที่แหล่งก๊าซธรรมชาติของนิวซีแลนด์นะคะ เข้ามาในเมืองนี้ปุ๊บทันทีที่ได้กลิ่นคือกลิ่นตดนะคะ <laughs> นี่อันนี้ไม่ใช่เฉพาะไข่สุกนะคะ คือสุกข้างล่าง ถ้าลงไปนี่สุกหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากฮันลี่นะคะ ไปฮามิลตันนะคะ จากฮันลี่ไปฮามิลตันประมาณ 50 กว่ากิโลนะก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูเมืองฮันลี่ไปอีกทีนะคะ อันนี้ฮันลี่ก็คือเมืองทางผ่านนะคะ ค่ะ ที่จะไปทางฮามิลตันนะคะ ก็ มันเป็นเมืองเล็กๆ ที่นิวซีแลนด์ก็คือเล็กเล็กเล็กแล้วก็เล็กค่ะ ค่ะ คือจะประมาณนี้อย่างนั้นเท่านั้นเลยนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าดูวิวทิวทัศน์ที่นี่จะทุกคนบอกว่าอยากมามากนิวซีแลนด์คือมันสวยมากยอมรับจริงๆค่ะสวยนี่ให้100 101 110เลยนะคะ แต่ความเป็นอยู่ กากบาท ก็คือถ้าคุณมาแล้วคุณจะเหงาแค่นั้นแหละ แต่ความเป็นอยู่สุขภาพที่นี่สวัสดิการที่นี่ดีมากดีเลิศเลย แต่ถ้าคุณมากว่าจะได้สวัสดิการตรงนั้น คุณก็ต้องทนทรมาน เยอะมาก เรียกว่าถ้ามาเที่ยวนะคุณมีเงินแล้วคุณมาเที่ยวนะดีดีที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้อากาศก็ดีเนาะดีไหม
ใช่
ดีนะ อากาศวันนี้13นะ
จ้ะ
อากาศวันนี้13เนี่ยคุณเห็นแดดจ้าๆอย่างนี้ออกไปข้างนอกหนาวนะคะ เย็นเยือก การใช้รถนะคะที่นี่ ถ้าสมมุติคุณเป็นคนเมืองไทยคุณมาคุณจะเช่ารถขับที่นี่บอกตรงว่าขับง่าย ขับง่ายเลยขับเหมือนเมืองไทยเลย แล้วก็การจราจรก็ไม่หนาแน่นมากมาย แต่ลำบากอย่างเดียวคือที่จอดรถนะฮะ ถ้าในเมืองในที่จอดรถ จอดผิดจอดถูกก็โดนค่าปรับมากกว่าค่าเช่ารถค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ จะเช่ารถก็ต้องศึกษากันที่จอดรถไว้ให้ดีนะฮะนี่นะคะ ถึงฮามิลตันแล้วนะคะ คุณขา ตอนนี้กำลังจะเข้าที่ฮามิลตันแล้วค่ะ ฮามิลตันก็เป็นเมืองอีกเมืองสำหรับนักเรียนนะคะ ก็มีมาเรียนกันมากเหมือนกัน แล้วก็ฮามิลตันก็เป็นเมืองท่านะคะคล้ายๆเทารังงาเป็นท่าขนส่ง นะคะเป็นเมืองที่ เป็นการจอดขนส่งระหว่างสินค้านะคะ แต่เทารังงาจะใหญ่กว่าฮามิลตันก็เป็นแพอีกอันหนึ่งที่ว่าทางเรือก็เข้ามาได้นะคะก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างเจริญนะคะ เป็น เมืองใหญ่เมืองหนึ่งที่ในนิวซีแลนด์นะคะ เป็นเมืองที่ใกล้กับโอ๊คแลนด์มากประมาณ110กิโลประมาณแค่นั้น บางทีคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ ที่อยู่ฮามิลตันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไปเที่ยวในโอ๊คแลนด์กันโดยขับรถเข้าไปชั่วโมงกว่าๆก็ถึง เดี๋ยววันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะก๋วยเตี๋ยวซึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็เป็นร้านขึ้นชื่อของคนไทยนะคะ ที่เวลามาที่นี่ก็ต้องมากินที่นี่กันนะคะ ถ้าคนจะมาฮามิลตันก็ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแล้วแบบเป็น backpacker มาก็ขึ้นรถบัสจากที่ตรงสกายซิตี้เข้ามาได้
Okay.
สกายทาวเวอร์เข้ามาที่ฮามิลตันได้ ค่ารถก็ประมาณสัก ถ้าคุณจองล่วงหน้าตกประมาณ20กว่าเหรียญ แต่ถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าก็ตกประมาณ40กว่า ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงโรโตรัวแล้วนะคะ สถานที่พักผ่อนนะคะ เป็นสถานที่แหล่งก๊าซธรรมชาติของนิวซีแลนด์นะคะ เข้ามาในเมืองนี้ปุ๊บทันทีที่ได้กลิ่นคือกลิ่นตดนะคะ <laughs> นี่มันเป็นกลิ่นก๊าซค่ะ กลิ่นก๊าซธรรมชาตินะคะ กลิ่นกำมะถันค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราเปิดกระจกก็จะได้กลิ่นกำมะถันเลยนะคะ ใช้เวลาขับมาจากโอ๊คแลนด์ประมาณเกือบ3ชั่วโมงประมาณนี้ เดี๋ยวประมาณ3ชั่วโมงค่ะ ขับมา ก็ขับ100นะคะ ขับ100เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โรโตรัวก็จะเป็น summer คนนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะมากนะ มันเป็นสถานที่เดียวที่แบบทุกคนคิดถึงอ่ะ ก็คือต้องมาเที่ยวที่นี่มันเป็นทะเลสาบด้วยแล้วก็เป็น เมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองแห่งการเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นเมืองแห่งกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมให้ทำหลายๆอย่าง ค่ะพรุ่งนี้เราก็จะไปจากที่นี่ประมาณอีก80โลนะคะที่จะไปที่เทาโปก็ใช้เวลาขับรถมา1ชั่วโมงกว่านิดๆนะคะ
Okay.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้ให้เข้ามาดูในห้องก่อนนะคะนี่ นะคะนี่ ค่ะ อันนี้มีห้องในห้องนี้นะคะนี่ ห้องนี้จะเป็นอะไรที่พิเศษมากนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเตียงเดี่ยว แล้วก็มี facility ให้ก็จะเป็น อันนี้ค่ะ นี่ค่ะก็มี kitchen เป็น pantry เล็กๆนะคะ ค่ะ จริงๆปกติก็ต้องมีไอ้พวกจานชามอะไรให้มีไหม มีใช่ไหม มีจานชามมีเครื่องปิ้งขนมปัง แต่นี่ยังไม่ครบบางที่ก็จะมีเตามีเตาให้เลยนะคะ แต่ที่นี่ไม่มี นะคะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกกาแฟนะคะ ก็ยังดีก็ทิ้งไว้ให้นะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟนะ ค่ะ อันนี้ ห้องน้ำก็จะมีสปา อันนี้เป็นห้องที่มีสปาในตัวนะคะ นี่ค่ะ สปานี่เป็นสปาในตัวเห็นไหมคะคุณขา นี่ค่ะ มีสปาในตัวนะคะ ห้องก็เลิศ โอเค เป็นห้องสำหรับถ้าสูงเป็นฮันนีมูนหรืออะไรก็ดีมากนะคะ เป็นห้องแบบส่วนตัวมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พักกันสองคน ค่ะ อันนี้ก็เราจอดอยู่ตรงหน้าบ้านที่เป็นบ้านโบราณเลยนะคะ อยู่ตรงหน้าโคลิเซียมสปานะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่ว่า ตอนนี้เขามาทำเป็นร้านอาหารแล้วนะคะ สวยงามมากก็มา renovate ใหม่ เป็นร้านอาหารดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปเที่ยวในโคลิเซียมสปา จะถ่ายเข้าไปให้เรื่อยๆนะคะ ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะคะ ถ้าเป็น summer เนี่ย มันจะมีดอกไม้ตั้งแต่ทางหน้าเข้าไปเลย คุณดูตั้งแต่ทางเข้าไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าเป็นซุ้มมันสวยงามนะคะค่ะมีสัญลักษณ์เมารีด้วยนะคะ เป็น government garden นะคะ เป็นสวนสาธารณะนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นของรัฐบาล ซึ่งเวลาเขามีจัดประชุมอะไรอะไรก็จะจัดกันที่นี่นะคะคุณคะ ค่ะ ข้างในจะมีสปานะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ ถ้าเป็น summer เนี่ย ดอกไม้จะเต็มหมดเลยก็จะจัดสองข้างทางที่จอดรถตรงเนี้ยสองข้างทางจะเป็นจะดอกไม้เต็มไปหมดเลย นี่อาศัยวันนี้อากาศดีแต่ยังไม่มีดอกไม้นะคะ ก็ยังไม่มีดอกไม้สวยงามมาจัดไว้ให้ แต่อากาศมันดีเฉยๆค่ะนี่ใครไหมคะเนี่ย โบราณทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือตึกโบราณนะคะเป็นที่ทำงานของราชการโบราณนะคะค่ะ ค่ะ ที่ทำงานที่ทำราชการนะคะนี่ ค่ะ มีแม้กระทั่งฐานปืนใหญ่นะคะ มีอนุสาวรีย์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อนุสาวรีย์ด้วยนะคะ นี่นะคะ โอวาตาไรท์นะคะ ก็เป็นอนุสาวรีย์นะคะดิฉันก็ไม่ทราบอนุสาวรีย์ของใครคงจะเป็นของพวกมารีนี่แหละค่ะ ของชาวคนชนเผ่านี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ เขาก็อนุรักษ์ไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงนะคะนี่ ตอนนี้เราเข้ามาในสวนแล้วนะคะ เนี่ย ถ้าสมมุติภาพเป็นภาพที่มีรับกลิ่นได้ คุณจะได้กลิ่นแบบแรงมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกลิ่นกำมะถันแบบแรงมากเลยนะคะ นี่ฉันก็พามาให้ดูนะคะ นี่คือบ่อน้ำนะคะ เป็น Rachel Spring นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำกำมะถันที่ว่ามันจะมีน้ำพุร้อนก้นมาตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็นควันไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นกลิ่นนั้นหอมหวนลึงใจมาก หอมหวนรันจวนใจนะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ ให้ดูนะคะ มันมาจากธรรมชาติจริง ๆ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะไข่สุกนะคะ คือสุกทั้งล่าง ถ้าลงไว้นี่สุกหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ในนี้จะมีจระเข้ด้วยแต่ตายแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีขอโทษทีไม่มีพูดเล่นนะคะ นี่ค่ะ เป็นบ่อนะคะ นี่ค่ะ ชื่อก็คือ Rachel Spring วังกาพิโร วังกาปิพิโรนะคะค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้ที่สีส้มๆในนี้ก็คือที่เป็นเขาเอาน้ำร้อนจากในนี้น้ำพุในนี้เข้าไปเป็นสปานะคะ อยู่ในนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้รู้สึกอย่างนี้เขายังไม่เปิดมั้งเป็นช่วงโควิดนะคะ ที่ก็ Polynesian Spa คืออันนี้นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้นะคะ ปกติต้องเสียเงินเข้าไปนะคะ เดินมาให้ดูทางหน้าเลย ตึกเขาเรียกว่าตึก Blue Bath นะคะ Blue Bath นะคะ Blue Bath นะคะ ค่ะ เป็นการอาบน้ำสีฟ้า ก็เป็นน้ำแร่นี่แหละค่ะ Polynesian Spa Pool นะคะ อันนี้ก็คือสถานที่ที่อยู่ในGovernment Garden เป็นสวนสาธารณะของรัฐบาลที่โรโตรัวนะคะ นี่ค่ะ คุณคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างในนี้เป็นของโบราณหมดนะคะ เป็นของเก่านะคะ
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us. We got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo and feed the monkeys. I can lend them your baseball cap. Let's make the day a barrel of fun. Growing up is just a trap. Don't it seem like a drag? Like putting all of your joy in a big brown bag. I won't listen to any of that jab. No, I'll never grow up. I'll never grow up. Growing up is just a big fat trap.